อดกิน
อดเอาว่าติทรมานเลย
อดเอาแต่ว่าอดกินข้าวไป
เบิ่ง สิเอาเพลงอันนี้ให้เจ้าเบิ่ง เพลงเจ้านี่แหละ อันนั้นเพิ่นบอกเพิ่นปล่อยไปแล้วเจ้าได้ฟังละยังไม่ได้ฟัง นี่เขาสิให้เบิ่งเพลง
เพลงด้วยก็
ที่
ไป
สาวเฒ่ามักบ่าวส่ำน้อย
ฮัลลาหนีเพื่อถ่ายรูปอยู่
โอ้เพิ่นใส่แมสมาอย่างดี ก็คือมีแมสวะ
เพิ่นเอามาให้
อ๋อยังบ่เบิดแม่นเหรอ
ยัง
เข้าบ้านเจ้าก็ใส่ได้แม่
ก็ย่านอยู่ด้านหลัง
เป็นเครื่องมันอาจารย์บอก
ก็ใส่ไปเลยแหละ
มันสิตกแล้วลูกเอ้ย
เอาช้าๆค่อยๆ
นอนดี อันนี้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 อ้ายมานอนอยู่ตะดนมึงมาที่หลัง
ดำ
มานอนตะดนยังไปดำไปให้มันขึ้นไป
ดำ
ไปไปลูกลงไปแล้วแล้วกุด ลงไปลูกมึงยายแล้วไปลงไปลงไปลงไป มันอยากอยู่บ่อนมัน ไปขึ้นมามานี่ขึ้นไป นอนลงมานี่
สาวเฒ่ามักบ่าวส่ำน้อยอะ เพลงนี้เพิ่นสิให้เจ้า เล่น MV แต่ว่าเพิ่นสิมาเทสอีกทีนึงว่าสิ ได้หรือบ่ได้ เออ MV ยังบ่นั้น เป็นจังเลย
มีอยู่
ม่วน ม่วนอยู่ไหมเนาะ
เข้ากับชีวิต
เข้ากับชีวิตก็เพื่อกระแต่งจากชีวิตเจ้าหาตัว
เข้ากับชีวิต
บัดนี้เพิ่นบอกว่า สิต้องมาเทสเบิ่งก่อนว่าสิได้หรือบ่ได้ ถ้าได้ก็สิถ่ายเลย แต่ถ้าบ่ได้ก็อาจจะต้องไปหาคนอื่นมาแสดงแทน
ค่ะ
แต่จริงหลักๆก็อยากให้เจ้าเล่น เพิ่นว่าเพิ่นคุยกับข้อยวันนี้แต่ว่าเพิ่นยังบ่ว่าง ช่วงนี้ยังบ่ว่างเลยมัน สอนพร้อมเรียนพร้อมหรืออย่างอันนั้น เป็นครูนะเพิ่นแต่งฮะ จะฟังแล้วก็คิดเห็นเจ้าของเลยเหรอเพลงนี้ฮะ ฮะ
คือเข้าชีวิตเจ้าของอยู่
ก็ชีวิตเจ้าของไง โอ้ยถ้าเอาทางนี้ก็ไปทางนี้สุดๆเลยได้ ก็สิได้มีรายได้อันนั้นจังบ่ได้ไปขุดมัน
ค่ะ
จังบ่ได้ไปเฮ็ดแนวอื่น
คิดว่าเล่นได้ ชีวิต แต่ว่าผู้ชายหั้นจักแล้ว มันบ่เคยเข้ากล้องเข้า
พู้นน่ะ เพิ่นเคยเข้ากล้องบ่ มันก็สิเล่นได้ตั่ว เล่นเป็นตัวของเจ้าของเนาะ
เล่นไปตามประวัติ
เจ้าก็ต้องนิ่งกว่านี้ เจ้าก็ได้
โอ้ย เจ็บ
พอเห็นหน้ากล้อง
อย่าพาวว่ามาช่วงนี้นะ
เออ ก็ช่วงเขาต้องมาเทสก่อน เขาบ่ได้แม่นอันนั้นเลย
ให้
คนเบิ่งเขาเลยล่ะ
ให้หน้าตานี่ ให้สดใส หรือว่าหน้าตาร่าเริง อันนี้มันเจ็บ มันฮอดบ่อยากฮอดเว้าฮอดว่า
เพราะว่ามันบ่ได้ยามนี้ ก็ให้มาบอกก่อนหั้นนะ
ค่ะ
1.4 แสน
140,000 ตอนนี้หายอดวิว 140,000 เพลงหยังก็ สาวเฒ่ามักบ่าวส่ำน้อย เออ เพลงเจ้าหั่นแหละ <laughs> ใช้สปริงซองเขาก็ยังเอาของเจ้าเลย มันอาจจะใช้ฟิล์มสปริงซอง
สปริงซองก็แม่น
ครับ แต่อีก
น่ารักก็แม่น
สิ แม่นแต่ข้อยซื้อมาให้เจ้าหา อีมูน
อีมูน
เบิดล่ะ
ยังกับหนึ่ง
ยังกับหนึ่งอยู่ <laughs> ใช้มันซื้อมาเลยสามกับเอาเหรอ
สามกับ
ข้าวเหล้าเหลือ
บาร์บีคิว บาร์บีคิวเด้
แม่นแต่อีคิว
บาร์บีคิว
โหน โอ้ย จักแม่นหยัง
เพิ่นก็ว่าไปพ่อเพิ่นพู้นแหละ
เออ ก็บ่ได้ไปไสแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ นอนเจ็บแข้วอยู่ติ
เจ็บแข้ว
บ่แข้วอีคิว
เพิ่นฟัง
มันโกนเข้าไปในโพด จนฮอดเนื้อ
บ่ได้เอาหยังใส่เลยอ่ะเดี๋ยวนี้ บ่มียา
เตี้ยมันไปซื้อยาร้านค้ามายัดให้ไข้ๆ ลุกได้
ยายัดหา
แม่น
ยาแก้ปวดเหรอ
นี่
มันเป็นยาอีหยังก็เตี้ย ยาป้ายปากที่ว่าเจ็บแผล แผลเป็นที่ปาก
อ๋อ ยา
มาป้ายปาก
แก้ร้อนใน
แม่น
เพิ่นซื้อมามื้อแรก
มันคล้ายๆ ยาสีฟัน
ผมเอามาป้ายปาก ผมเอามาป้ายปาก ผมละเห็นเพิ่นเจ็บแข้ว มันแก้
มันก็พอทุเลา
แผลนำลิ้นได้ มันต้องแก้นำเหงือกได้
ก็เลยเอาใส่ว่าติ
ก็เลยลองเอาใส่ มัน
จังว่า
มันได้บรรเทาลง
มาได้นี่แหละ โอ้ย มื้อเช้านี่จน โอ้ ว่าสิแม่นรอดบ่น้อ รอดมันตีขึ้นประสาท
บัดนี้กินข้าวกินแต่บัดนี้กินโจ๊กกินอันนี้แล้วเหรอ ข้าวต้มนี่เหรอ
บ่แล้ว กินข้าวหุงข้าวเจ้า
อ๋อ
กิน เพิ่นกินต้ม
เจ้าไปซื้อข้าวมาละ
ข้าวเจ้าฮะ
อ๋อ ข้าวเจ้าเหลือตั้งแต่พู้น
บ่ แต่ว่าซื้อมาแล้ว
คือว่าไปซื้ออยู่โรง คืออันนั้น
มันสิ นั่นราคามันแพงเลย ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าโลเท่าไหร่คือมื้อนี้
10,000 180 ได้ข้าวเปลือก
10,180
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก อ๋อ
แม่น
คือแพงแท้ บัดยามขายคือบ่ได้แพงปานนี้
โอ้ย เขาเข้าคลังแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มันเก็บเข้าไว้แล้วหั่นนะ
อ๋อ
ตอนที่อันเกี่ยวข้าวใหม่ๆ อัน
ไปซื้ออยู่บ้านหรือก็บ้านดอนทอยพุ้น
ดอนทอย แต่ขนาด
ได้จักกระสอบบัดนี้
ยังหมื่น เขาก็ขอหมื่นละ 150
ได้จักกระสอบเจ้า
โอ้ ซื้อเอาสองสอบนะ
อ๋อ ได้จังได้ไป
ยืมรถเขาแล้ว
เมื่อวานนี่ฮะ
นี่แหละ รถน้องนี่แหละ รถหลาน
ไปเมื่อวานนี่เหรอ
โอ้ย ไปเมื่อก่อน
อ๋อ อันนั้นได้สายญาติเจ้าที่ป่วยได้ซะเป็นจั่งใดล่ะ
ไข้แหละ เขาเอาไปฉีดยาบ่มื้อนี้หั่น ว่าเขาสิพาไปโรงพยาบาลมื้อนี้ไปฉีดยา บ่ได้ไปแล้ว เจ้าของบ่ได้ไปเบิ่งเลย บ่สำบายคือกัน ลาวเป็นเบาหวานหั่นนี่ พี่น้องทางนี้มีแต่เบาหวานทั้งนั้น
แข้วนี่ก็บ่เซาจักเทื่อแล้วติ มันมียาแข้วแมงอยู่ เป็นน้ำหะ
เพิ่นเว้าว่าถ้าบ่ถอนนี่ก็บ่หาย หมอเว้านี่ ไปถอนนี่ก็ยังหายหั่นเด้ หั่นเด้ เป็นหั่นเด้ ไปถอน
ถอนมื้อเลอ
โอ้ย ถอนตั้งแต่เป็นทีแรกพุ้นน่ะ
อ๋อ แต่แรกพุ้น
อันนี้รถมาเป็น อันนี้มันได้จักปีแล้วแต่ไปถอนนี่ มันได้ 5 ปี 6 ปีแล้ว
คลินิกมันก็บ่มีได้อยู่ไทย โอ้ย อยู่สกล อยู่อากาศฮะ
บ่มีดอก มีแต่ไปถอนสกล
อ๋อ
มีแต่ค่ารถไปถอนสกล แต่ว่าลูกมาก็
ใครดอกเพิ่นมีรถพาไปเนาะ
แม่น เขาสิพาไปเบิ่งของนำ ไปถอนแข้วนำ เขาว่า โอ้ย ฟ้าวไวๆ นี่ถอน
MV นี่รับเล่นบ่ติ
ค่ะ
เนาะ ให้เพิ่นมาเบิ่งก่อนเนาะว่าเล่นได้หรือบ่ได้
แม่น
ถ้าได้นี่จวดเลย
แม่น ต้องมาโลด
โอเค เนาะ อีคิวได้สะเล่นเป็นเตอ
อีคิว
ตัวกวน
เล่นเป็นตัวกวน
แม่น
อ๋อ
ครับผม
เออ ต้องแบบเอาใช้พื้นที่รอบๆ นี่ก็ต้อง อันนั้นได้ปะนี่ฮะ
ซื้อก๊อปเด้อ
เนาะ คิว บ๊ายบายด้วยคิว
ก็ไปซื้อเราก็
พี่แม่น จักเว้าหยัง
ซื้อก๊อปเลย
เฮ้ย เบิ่งเพิ่น เบิ่งลูกเพิ่น สี่ตัวเหรอ เออ